ท้ายแล้วนะ
ถามเลยถามเลย
ได้ได้ได้
เอาชัวร์ๆเอา
ได้
เอาเวลาครั้งสุดท้ายแล้วนะ
แน่ๆขอแบบจริงจังจริงจังแบบ เล่นครับ อย่างเงี้ย
ชูสามนิ้ว
ชูสามนิ้วขึ้นมา อัดคลิปมาด้วย ชูสามนิ้วขึ้นมา
มึงชูสามนิ้ว
เออชูสามนิ้วขึ้นมาชูสามนิ้วขึ้นมา เราพูดมาชัดๆ เล่นไม่เล่น
เล่นครับ
เฮ้ย
อย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยว มึงคิดว่าก่อนเขาไปไหนวะ
คิดว่านี่คือพรหมลิขิตหรือไง
ฮะคิดว่าก่อนเขาไปไหน
แหละ
เรียกก็ไม่ตอบ
เราไม่ต้องเดินไปทางนั้นแล้วก็ได้
บอกแป๊บเดียว
เมียว
เมียวเหี้ยอะไรพูดดีๆนะ
เอ้ยไอ้กอน
มันหายไปแล้วไอ้เหี้ย
มันปล่อยให้เราเล่นกันสองคน
โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรานะครับสามสหายนะครับใครจะเป็นลมนะตอนนี้มีใครบ้างเริ่มจากผมเลยกัน คนฝั่งขวานะครับคนดำๆเอ้ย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 อะไรอะอะไรอะอะไรอะ คนดำๆก็ผมเองนะครับ
เอ๊ะ
PackageBOX ครับไม่ต้องพูดมากครับโอเคครับต่อไปใครวะ
ผมเองครับผมใครไม่รู้โนหนึ่ง
เออโนหนึ่ง
อันโนวัน
นะครับผม เกาะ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 กรเองนะครับ
แน่ๆไปเลยเจอมุกนี้
ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่า
แม่
เราไปดีกว่า
เข้าเลย ไปดีกว่าตอนนี้
ไม่พูด
กับวิธีการเล่นอะไรต่างๆในคลิปนี้นะครับ
โอ้ย
ไม่มีสอนนะครับเล่นอย่างเดียวครับ
ไม่สอนครับ <laughs> ทุกคนน่าจะรู้กันหมดละ
<chuckles>
<laughs>
ว่ามันเล่นยังไง เอาง่ายคือกด W เดินครับ
<chuckles>
มันกระโดดลงมาจากบ้านต้นไม้
อ๋อเฮ้ยผมยังไม่เห็นคุณเลยครับเห็นผมได้ไง
โอ้โห ตกใจหมด นึกว่าผีตัวใหม่เมื่อกี้
แล้วถ้าตกไม่ใจนี่เป็นไง
เล่นไงอะทีนี้ชงมาอย่างนี้เล่นไงอะ
<chuckles>
ผมว่าผมกดออกเกมตอนนี้ยังทัน
<chuckles> ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
อ่ะนัดมาตั้งแต่กี่โมงได้อัดจริงนี่กี่โมงบอกคนดูไปเอาแฉให้มันรู้
โอ้โหแล้วแฉมึงนั่นแหละ
จริง <chuckles>
<laughs>
หรือว่าคุณไปเกตนี่เป็นเสาสัญญาณตัวจริงหรือเปล่า
ต่อสัญญาณตัวจริงหมายความว่าไงครับเนี่ย
ก็คือเข้าไปเกตเข้ามาปุ๊บนี่คือ
หมายความว่าไงเออกูไม่เข้าใจ
เออ
เออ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 
<laughs>
อ่า
อ๋อ
ติด
เป็น
ไม่มีอะไร
สตัน
เออแล้วครับตอนนี้
ติดสตันเลยอะ
<laughs> เป็นเออไปแล้ว
เออมาอธิบายให้กระจ่างก่อน <laughs> อะไรคือเสาสัญญาณตัวจริงวะ
อธิบายให้กระจูก่อน
คือ พอดีผมเล่นกับคุณต้าเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปิงไม่ต่ำกว่า500แต่ว่า
อ่าเล่นกับผมปุ๊บ
มาเล่นกับเสาสัญญาณตัวจริงครับ ก็ปิงก็หลักร้อยก็ดี
อ่าก็ดีอยู่ แต่ไม่ดีสุด
เจอสตองแฟนไลท์
เอ้ยผมเจอโอ้โหดันเจียนอย่างไกล
นี่ครับวิธีตีหมาครับวนหมุนหมุนอย่างนี้ครับแล้วหมามันจะมึนหัวครับแล้วมันจะติดสตันนะครับแล้วก็ตีได้ชิวๆ
<chuckles>
เป็นเป็น
มาหัว
หมาเห่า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 
หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
หมาเห่ามันร้องเห่าเห่า เห่าห้อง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 
หมาเห่าหมาเห่าห้อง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 
เฮ้ย
อ่ะ วัยรุ่นใจร้อน
เฮ้ยใครเข้ามาครับเนี่ย
ประเด็นคือวัยรุ่นใจร้อนไงบอกไม่ตรงไม่เต็ม
โอ้โห กว่าจะได้ เอา
เล่นด้วยดิ
นั่น
โอ้โห
โอ้โฮ
นั่น
โอ้โห
เพื่อนไอ้
แม่งเอ้ย
กว่าจะได้อัดหน่อยกอด
แม่งเอ้ย
จะเล่นนานกี่ชั่วโมงครับ ถึงกี่โมงดีกว่า
เออกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงเออกี่ชั่วโมง
38 ล้านชั่วโมงนี่
ขอให้มันไม่ถึงนะขอให้มันไม่ถึงนะ
<laughs> มึงพูดแล้วนะ มึงพูดแล้วนะ
แล้วมันไม่ถึงนะ อ่ะคือเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับขออนุญาตถามคนนี้เลยถามคนนี้เลยไอ้เขียวๆเบี้ยวๆเนี่ยคืออัดกันไปแล้วครึ่งชั่วโมง
นี่แหละ ไม่เกิดหรอกอุบิเหตุอะ ไม่เกิดหรอก ไม่
ไอ้นี่เข้ามา
ไม่ควรจะเปลี่ยนอวตารตั้งแต่ม.1
ปึ๊บ
แล้วอวตารตัวเนี้ย
ไอ้นี่เข้ามาปึ๊บออกกันทุกคนบอกเลยขออนุญาตแฉ
ใจแรกใจใจแรกใจ
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรแนะนำตัวนะ และให้พูดอธิบายง่ายๆนะครับไ
โอเคผมอัดแล้ว
มาเร็ว
อ้ไนท์ลอดนะครับ
กด W เดิน
บอกเลยว่าเกมนี้อ่ะเอาชีวิตรอดไปวันๆวันๆไม่ทำอะไรนั่งอยู่เฉย
ไปช่วยแม่ล้างจานก็ดีอยู่แล้ว
ๆช่วยแม่ล้างจานก็ดี
นี่นะครับผมต้องช่วยกันเอาถ่านมาถึงเวล4แล้วค่อยไปหาดีกว่า
ผมไม่ช่วย
ไปหาที่ไหน
แบบนี้คุณมีเหลืองกับผมนะครับผม
อ๋อที่เป็นอาหารนะครับ
โอ้ยหมาป่ากัดหมาป่ากัด
เราต้องหาไม้หาถ่านอะไรพวกนี้ครับคุณเกต
ไอตัวพาเสียเรื่องช่วยมาช่วยกันทำมาหากินพูดหน่อย
นะกูตัดไม้อยู่ไหนขออ่านเนื้อ
อ๋อ
อ่า
เรื่องที
เฮ้ย
ไปครบทุกต้นละ
ตัดแล้วปลูกไหมครับเนี่ยกรมป่าไม้ไม่ถูกใจ
ตัดแล้วปลูกไหม
ไม่ปลูกครับไม่ปลูกปลูกไม่เป็น
โอ้โห
โอ้โห
กลัวการ์เด้นนะครับเคยเล่นไหมครับ
งี้
<chuckles> เคยเล่นหรือเปล่าครับ
ปลูกเองดีวะกูมีหน้าที่หาของเว้ย
เอา
อะไรอะอะไรอะ
โอ้โห
ถ้ากูเจอของที่แม่งชอบกินไว้ตา
นั่นก็คือ
เออ
อะไรคืออะไร
จินิชา
ใส่เลยเหรอครับคุณเกตใส่เลยเหรอ
ฮะไอ้หน้ามันอัดคลิป
ควร ออกอากาศ
เออ
อยู่เว้ย
ไหมเนี่ยเดี๋ยวรู้กันทั่วโลกอะ
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้ต้ามันอัดคลิปอยู่เว้ยกระต่ายก็อยู่ของกูดีๆเนี่ย
เออจินนิชาจินนิชา
ไม่ ไม่เซ็นเซอร์ให้นะไม่เซ็นเซอร์ให้นะ
เอาก็ไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอก
เออ เออ
ให้รู้ไป
เออ
ไม่ต้องมีการ
เลย
เซนเซอร์
คือให้รู้ไปเลย
เกรงใจกันแล้ว ก็ไม่ต้องมีการเกรงใจกันแล้ว
เซนเซอร์ก่อน เซนเซอร์ก่อน
ช่วยอัวด้วยช่วยอัวด้วย
รวยรวย
เฮ้ยเพื่อนๆ
ช่วยอัวด้วย
อย่าบอกนะว่ามึงจะเล่นอ่ะ
ผม คือผมได้ตีนแบบกระต่ายมาแล้วเพื่อน
อ่า
เฮ้ยผมเจอกู๊ดแซกแล้วครับผมเพื่อน
กูว่าคลิปนี้ไม่ต้องมีการอะไรกันแล้วล่ะ
<laughs>
กูว่าคลิปนี้ไม่ต้องมีการเกรงใจกันอะไรกันแล้วล่ะ
พวกมึงโตแล้วน่ะ
อะไรนะพี่เกดพี่เกดเจอตีนอะไรนะพี่เกด
ตีน กระต่ายครับ ชัดๆ
ผมว่าผมกดออกเกมดีกว่านะครับ
<laughs> อย่าร้อนตัวอย่าร้อนตัวเขายังไม่รู้
ไม่ลงไม่ร้อนแล้วกูเริ่มร้อนแล้วตอนเนี้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยคราฟแมปก็ไม่คราฟ
ใจเย็นๆดูอะไรครับ
พี่เกดดูดีพี่เกด
เออ
ไอ้ต้านี่คืออะไรต้า
ดูอะไรดูอะไร เราจริงๆเราควรล็อกห้องกันเนี่ย <laughs> เข้ามาเต็มเลย
เอามันเขียนว่าอะไรล่ะมันเขียนว่าอะไรล่ะ
หนังกระต่าย
โรเบิร์ตก็ได้
<laughs>
ควรลอง
เออ เออ
แม่งเอ้ยจีนิชา
<laughs> เอ้าก็มันให้กูอ่านอ่ะ
ไอพี่เล่นไหม
นะนะ นะ ไม่มากันทีเดียววะ
คุณต้าครับคุณต้า
<laughs> มึงไม่มากันทีเดียวกูงงอ่ะไอ้เหี้ย นะ โอ้ มึงเล่นถึงกี่โมงอ่ะ อ่ะมึงอีกแล้วไอ้เหี้ยอีกแล้วไอ้สัสเอ้ย
ขอร้อง ขอร้อง กูขอร้อง
อีกแล้วสุดท้ายแล้วนะ
ถามเลยถามเลย
ต้ากระต่ายอยู่ไหนต้า
เอาชัวร์ๆเอาแน่ๆขอแบบจริงจังจริงจังแบบ
เอาเวลาครั้งสุดท้ายแล้วนะ
เล่นครับอย่างเงี้ย
<laughs> มึงชูสามนิ้วมึงชูสามนิ้ว
เออชูสามนิ้วขึ้นมาอัดคลิปมาด้วยชูสามนิ้วขึ้นมา
มึงชูสามนิ้ว
เออชูสามนิ้วขึ้นมา
มา ใจแลกใจมา
ใจเล็กใจใจเล็กใจ
ไม่แลกอ่ะไม่แลกไม่แลกไม่เอาไม่เอา
บอกละ มาจอย
ขึ้นมาชูสามนิ้วขึ้นมาเราพูดมาชัดๆเล่นไม่เล่น
เฮ้ย
อย่างนี้เดี๋ยว อย่างนี้เดี๋ยว
ก็เข้ามาดิ
เข้า อย่ารีบดิ
ขออนุญาตแอดเฟรนดี้ก่อน
อย่ารีบดิมึงโมโหอะไรวะ
ครับผมอัดคลิป เออ วันนี้เรามาอยู่กับเกมแล้วคุณ PackageBOX
วันนี้อยู่ <laughs> ทำไมบทพูดมันซ้ำๆนะบทพูดมันเหมือนอันนี้นะ
ไปดีกว่าไม่
มัน
วันนี้เกม
เสียเวลา
มันถอนหายใจก่อนนะ
ก็ 9 Day ต่างคนต่างทำงานนะ
ไปความเสียเวลาครับ
อย่าให้เสียเวลา
มันถอนหายใจด้วยเมื่อกี้
เอาแล้วตานี้จะเจอกระต่ายอยู่ไหมต้า
มันก็มีจินนิชาทุกตาแหละ
ขอร้อง ขอร้อง
ผมว่าคุณพอดีกว่าเกมมัน
โอเคโอเค
เกมมันจะไม่สนุกเอา
โอเคครับพี่
ไม่สนุกอยู่คนเดียวเลย
นะครับคุณจินนิชานะ
นะ
อืม
อ๋อคุณต้าเป็นคนพูดเองทำไมคุณต้าทำแบบนี้นะครับ
คือ
อ้าวขอโทษครับผมลืมตัว
สภาพคนขอจบศึกอะแต่ไปเปิดศึกใหม่อะ
<laughs>
ผมสามารถเทมกระต่ายได้ไหมครับ
ชีวิตจริงหรือในเกมอะ
เฮ้ย
ชีวิตเอ้ยชีวิตเกมครับ
อ๋อ
อืม
ถ้าชีวิตจริงคุณต้องไปที่ร้านแล้วก็ไปซื้อกระต่ายมาเลี้ยง ส่วนในเกมก็เทมไม่ได้อะ
อ๋อ อ๋อครับ
ผมว่าเราต้องเจอกันสักวันนะครับที่โรงเรียน
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะเขาชงมานะ
เราต้องเจอกันสักวันนะ
เขาชงมาอย่างเงี้ย
ต้าใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นคุณต้าใจเย็น
ผม อืม เริ่มร้อนละกินพริกไปไหมอ่ะ
อ๋อกินพริกกินพริกอ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ๋อกินพริกนี่เอง
อืม
แล้วไป
หรือขาแมปขาแมปดี
ใจเย็นดี
ใจเย็นคุณต้าใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
ใจเย็นดี ช่วงนี้คุณดูอารมณ์ร้อนๆนะเป็นไรหรือเปล่า
ผมไม่มีอะไรครับผมกินพริกไปเมื่อกี้
เออไม่มี กินเหรอ กินพริกดูอารมณ์ร้อนเลย
เฮ้ยขาแมปดี
ลองเดาไปเนี่ย เอ้ยใจเย็นๆด
ใจเย็นนะคุณต้าใจเย็นครับใจเย็นคุณต้าคุณต้า
ี
ครับไม่เป็นเว้ยกูครับไม่เป็น
คุณต้าใจเย็นใจเย็น
เร็ว
เว้ย
ใจเย็นคุณต้าใจเย็น
มันจะมีโต๊ะเลื่อยอยู่อะ
ครับไม่เป็นเว้ย
อย่ามาเลื่อย
อย่าเลื่อยอย่ามาเลื่อยอะไรล่ะ
บอกมึงอย่าเลื่อย
ร้อยครับเรียบร้อยครับคุณต้าเรียบร้อย
ไม่เคยเลื่อย
เคยช่วย
แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับคุณต้า
แบบ
ไม่ใช่แมป
แมบแมบ
อ๋อ
แมบเอ้ยดูดอลลาร์มาเนี่ย
แพ็กเกจตัด ต้นไม้ใหญ่ตัดได้ไหมแพ็กเกจ
ตัดได้ครับแต่ว่าต้องใช้ขวานระดับ Enterprise ครับขวานสีแดงอะ
ระดับโหด
ได้แล้ว
โอ้ก็บอกว่าตัดไม่ได้ก็จบแล้ว
เออ
<laughs>
คือจะให้ความรู้เพิ่มเติมคือจะไม่รับรู้อะไรเลย
<laughs> เออ ไม่ ไม่ได้คนนี้เขาชอบอะไรง่ายๆเว้ย
เอาเท่าอะไรง่ายๆเอาได้ได้ได้
ใช่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบยากๆอ่ะ
เออผิดเองผมผิดเองเออผมผิดเองผิดเอง
<laughs>
ก็บอกว่าตัดไม่ได้ก็จบแล้ว
เออผมผิดแล้วผมผิดเองก็ได้
คุณจะมาพูดอะไรเยอะแยะเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะมึงจะใส่ไฟทำไมอะ อุ้ยอุ้ยโทษโทษคำหยาบคำหยาบ
<laughs> เฮ้ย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 
ใจเย็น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 
เฮ้ยไอ้ต้าขโมย
อะไรขโมยอะไร
อุ้ยอุ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้
ติดบูลลี่แล้วคนนี้ฮัลโหลทุกคนครับทำไมทุกคนใช้ทรัพยากรที่ชุบไปซับเปลืองซะขนาดนี้
เรียบร้อย
เอ้ยเด็บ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 
เอ๊ะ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 
เฮ้ยคุณต้าล้อเลียนคุณต้า
เดี๋ยวคุณต้องเจอผมที่โรงเรียนสักวันหนึ่งนะ
<laughs> ทุบหน่อย
เอาเจออยู่แล้ว
ทุบหน่อย
อ่าเจออยู่แล้ว
ทุบ ทุบ
พี่เกดมันต้องรอไม้นี่ก่อนเปล่าไม้แห้งก่อนหรือเปล่า
เสร็จแล้ว
ไม้มันเปียกอะไรเงี้ยเดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกัน
ได้
เดี๋ยวไปหา เชี่ยเฮ้ย ต้าลงมาดิกูดิกูบอกให้ลงมาไปไหนเนี่ย
ไม่กูเหลือกล่องตรงเนี้ยเอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว อุ้ยมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหเอา
ไอ้กอนเริ่มไม่เก็บแล้วไอ้กอนเริ่มไม่เก็บแล้ว
<laughs> เลยไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวแล้วเขาอย่าง
เริ่มมีไอ้นู่นไอ้นี่มาละไอ้เหี้ย